สวัสดีนะครับ วันนี้ GSCM NIDA Podcast นะครับ เราเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับ จากปกติเราอยู่ในห้องอัดนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในคณะของเราจริงๆเลยนะครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์วินนะครับ รองศาสตราจารย์ดรอัศวินเนตรโพแก้วนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
วันนี้เป็นบรรยากาศใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อ นวัตกรรมเลยฮะเป็นความแปลกใหม่จริง
ครับ ครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 7 นะครับ ก็เป็นคณะนิเทศศาสตร์นิด้าเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ๆก็บริเวณนี้เราตั้งใจให้เป็นลักษณะแบบ co-working space นะคือหมายความว่าทำงานไปด้วย
ครับ
พักผ่อนด้วยเรียนหนังสือด้วยค้นคว้าด้วยปนๆกัน
นะครับ ก็เลย GSCM NIDA Podcast ครับ ก็เลยขอมาใช้พื้นที่ตรงนี้ด้วยเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นบรรยากาศของคณะนิเทศในหลาย ๆ มุมด้วย นอกจากในห้องอัดที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยเห็นกันมาก่อนนะครับ
อ่า
ทีนี้วันนี้ก็ได้โอกาสอันดีเลยครับ ที่ได้มาคุยกับอาจารย์วินนะครับ ที่เป็นคณบดีของเราด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยกับอาจารย์วินครับว่านิเทศศาสตร์ในยุค 2025 เนี่ยอาจารย์วินมองว่า นิเทศศาสตร์ในยุคปัจจุบันนี้หมายความว่ายังไงหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
ครับคือโดยพื้นฐานเนี่ยคำว่านิเทศศาสตร์มันคือการ สื่อสารอยู่แล้ว สื่อสารไม่ว่าจะเป็นในแง่ที่ว่า เรา สื่อสารด้วยกันนะฮะหรือมนุษย์สื่อสาร
ครับ
กับตัวเองมนุษย์สื่อสารโดยผ่านสื่อ ฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ยังมีมนุษย์และมีลมหายใจอยู่เนี่ย ก็ย่อมมีการสื่อสารอยู่เกิดขึ้นนั่นก็หมายถึงว่าโดยรวมก็คือคำว่านิเทศศาสตร์เนี่ย มันก็จะอยู่คู่ไปกับความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะผ่านไปยุคไหนสมัยไหน 2025
ครับ
อาจจะไม่เหมือน 2000 อาจจะไม่เหมือนก่อนหน้านั้น แต่มนุษย์ก็ยังคงจะต้องสื่อสารกันเอง และสื่อสาร ระหว่างคนต่างชาติต่างเผ่าพันธุ์อยู่เสมออยู่แล้วนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไป นิเทศศาสตร์และการสื่อสารก็เปลี่ยนไปตามวิวัฒนาการของมนุษย์เช่นเดียวกัน
ที่เปลี่ยนไปเนาะนะครับ แต่ว่า พอพูดถึงการสื่อสารในยุคนี้เนี่ยเหมือนจะมีอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์หรือว่าหนึ่งสิ่งที่เป็นเหมือนกับว่ามาคุยกับเราด้วยในยุคนี้เนาะนั่นก็คือ AI ใช่ไหมครับอาจารย์เหมือนจะเป็นอีกหนึ่งวิทยาการหรือหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่มาคุยกับเรามากขึ้นแล้วครับ
ครับ คือ AI เนี่ยก็ คำย่อเนาะ
ครับ
จริงๆคำเต็มของเขาก็คือ artificial intelligence นะครับ
ครับ
คำว่า artificial เนี่ยมันคือสิ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะฮะ
ครับ
นั่นแสดงว่าเรากำลังพูดถึงว่าสิ่งที่ อาจจะเคยเป็นเรื่องเพ้อฝันในอดีตสิ่งที่เป็นจินตนาการ ล้ำยุคเมื่อสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
มันเป็นความจริงแล้วก็คือมนุษย์สามารถประดิษฐ์ และสร้างสิ่ง บางอย่างขึ้นมาแล้วมันทำหน้าที่ได้เทียบเคียงหรือเท่าเทียมกับมนุษย์
ครับ
นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พอคำว่า intelligence คือคำว่าปัญญาเนี่ย มันกำลังจะบอกว่า สิ่งประดิษฐ์ชิ้นเนี้ยหรือสิ่งเนี้ย มันคิดได้เหมือนคนเลยทำได้เหมือนมนุษย์เลย
ครับ
นะฮะ เป็นอย่างนั้นได้ยังไงคงต้องบอกว่าอันนี้แหละเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี
ครับ
นะครับที่มันสั่งสมมาตั้งแต่ เราเริ่มมีคอมพิวเตอร์ขึ้นมา แล้วมันก็ เพิ่มความสามารถ มีศักยภาพสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงณวันนี้ที่เราเรียกว่า AI เนี่ยมันกำลังจะเข้ามา มีบทบาทสูงมาก ในสังคมแล้วก็
ครับ
ในชีวิตของมนุษย์เรานะฮะ เช่นเดียวกันก็นิเทศศาสตร์ก็คงตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้เพราะว่า มันคงเข้ามา แทรกซึมในทั้งบทบาทการ เรียนรู้นะบทบาทของการทำงาน
ครับ
หรือแม้แต่การประกอบอาชีพแล้วก็ที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในอนาคตต่อไป นั่นก็แสดงว่าไอ้การปรับเปลี่ยนของนิเทศและการสื่อสารเนี่ย
ครับ
มีตัวแปร AI ที่ว่าเนี่ยแหละกำลังจะเข้ามา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ อย่างแน่นอนนะครับ
อ๋อ ครับเพราะว่าก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็พูดกันตลอดช่วง 2-3 ปีนี้เลยนะครับเรื่องของ AI ใช่ไหมครับที่จะเข้ามาบางคนบอกว่าจะมาแทนที่การทำงานของมนุษย์หรือเปล่าหรือว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยคนที่ทำงานด้วยแล้วก็ใช้ AI เป็นด้วยเนี่ยคือสุดยอดเลยที่แบบหลายๆบริษัทหลายๆองค์กรต้องการเนาะนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าชื่อของคณะนิเทศศาสตร์ที่นิด้าเนี่ยจริงๆต้องมีคำต่อท้ายนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมนะครับ
ครับ
มีสองเรื่องนี้รวมอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ก็คำว่านวัตกรรมเนี่ยเหมือนเป็น คล้ายๆกับว่า เป็นคำขยาย
ครับ
แล้วก็เป็นคำที่กำกับ DNA ของ นิเทศที่นิด้าเนี่ยมาตั้งแต่ต้นเลย ต้องบอกว่าพอเราย้อนกลับไปตอนก่อตั้งเนี่ยปี 2555 เนี่ยณตอนนั้นในเมืองไทยอ่ะ พูดถึงนิเทศศาสตร์มันก็คือนิเทศศาสตร์ และจะไม่มีอย่างอื่นเลย
ครับ
นะฮะแล้วพอพูดถึงนิเทศศาสตร์ตอนนั้นก็จะพูดถึง สื่อดั้งเดิมด้วย
อ่าครับ
นะฮะการแบ่งภาควิชาหรือแบ่ง แขนงกลุ่มต่างๆเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะเหมือนในอดีตหลายสิบปีก่อน แต่พอนิเทศนิด้าตั้งขึ้นมาปั๊บเนี่ย
ครับ
คำว่านวัตกรรมกลายเป็นคำสำคัญ
อ่า ครับ
มันอยู่ทั้งในชื่อคณะอยู่ทั้งในชื่อของปริญญา อยู่ในชื่อของหลักสูตร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า สิ่งนี้มันกำกับความเป็นมาเป็นไปของนิเทศนิด้ามาตั้งแต่ต้นเลย ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นเพื่อที่โยงกลับมา
ครับ
AI ตอนนี้เลยนะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าปี 55 เนี่ยเป็นปีที่ ถ้าทุกคนจำได้นะครับ มันเป็นช่วงที่เราเพิ่งจะใช้ LINE อ่ะ
แอปพลิเคชัน LINE
เพราะผมจำได้แม่นเลยว่าตอน 54 เนี่ยมันเป็นปีที่น้ำท่วมกรุงเทพ
อ๋อครับครับ
ใช่ไหมฮะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย บรรยากาศของทุกวันถ้านึกภาพออกก็คือว่า ช่อง 3 สรยุทธ์เนี่ยก็จะบอกเลยว่าวันนี้น้ำถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ลุ้นกันเป็นวันๆนะครับ
นะฮะ ส่วนตั้งแต่ อยุธยาไล่มาจนถึงรังสิตเนี่ย ก็จะมี Facebook เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่จะบอกว่าโอ๊ยมาถึงใกล้หมู่บ้านแล้วให้ไปช่วยกันเอากระสอบทรายอะไรเงี้ยณตอนนั้นเนี่ยสื่อโซเชียลมันเพิ่งเริ่ม
อ่า ครับ ครับ
นะฮะสังคมเครือข่ายออนไลน์เพิ่งเริ่ม แล้วผมจำได้แม่นว่าปี 54 เนี่ย เราเริ่มใช้ WhatsApp กัน
อืมครับ
นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในวงที่จำกัดแล้วก็ยังไม่ได้แพร่หลายมากเพราะมันเพิ่งเข้ามา แต่ช่วงพริบตาเดียวครับ LINE ก็เข้ามาตัดหลังจากนั้น
ครับ
แล้วก็ทำให้ WhatsApp หายไปเลย
อ่า
ก็จะบอกว่าตอนเราตั้งคณะขึ้นมาเนี่ย เราเพิ่งมี LINE ใช้ลองคิดดูแล้วกันนะ
อ่า ครับ
มันก็หมายความว่า เราเริ่มเห็นภาพแล้วแหละว่าสื่อออนไลน์ ที่เป็นโซเชียลมีเดียความเป็น โซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ online media ทั้งหลายเนี่ย กำลัง พัฒนาการตัวเอง ขึ้นมา มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า mass media
อ่า
หรือสื่อมวลชนที่ตอนนั้นเรามีกันอยู่
ครับ
นะฮะ นั่นคือเมื่อตอนตั้งคณะ
ครับ
ก็แสดงว่า เราเนี่ยพร้อมที่จะไป กับความเป็นออนไลน์แล้ว
อ่า
ด้วยความว่านวัตกรรม นะฮะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยพอในวงการการศึกษาเนี่ยมันเริ่มมีประเด็นถกเถียงตามเวทีวิชาการนะ
ครับ
หนังสือพิมพ์กำลังจะตาย นิตยสารกำลังจะหายไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
คือช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบ ถ้าดังๆหน่อยนะก็จะเป็นพวกคู่สร้างคู่สมจะขอปิดตัวอะไรเงี้ยนะที่
ทยอยปิดกันมา
ทยอย แต่ส่วนใหญ่จะเริ่มจากสื่อพิมพ์ก่อน
ครับ
นั่นแหละเป็นจุดที่ พอเราทำหลักสูตรตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราเริ่มคิดแล้วว่า สื่อในความหมายดั้งเดิมการสื่อสารในลักษณะเดิมเนี่ย มันจะค่อยๆเปลี่ยนแล้วมันจะค่อยๆปรับ
ครับ
แล้วจะลดลงไปเรื่อยๆแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ก้าวแรกเนี่ยเราจึงมีความเป็นออนไลน์มาตั้งแต่ต้นเลย การจะบอกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังถกเถียงกันนะตอนนั้นน่ะว่าสื่อเก่าสื่อ กำลังจะอะไรเงี้ยคือเรารู้ตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าเรากำลังจะขยับไปที่พื้นที่ใหม่
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็คือแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์นะตอนนั้นแล้วก็ส่งมาถึงปัจจุบันตอนนี้นี่เองนะครับซึ่งพอมาถึง ตอนนี้พศนี้แล้วเนี่ย คำว่า AI แน่นอนเป็นสิ่งที่เราเตรียม รอเจอเขาอยู่แล้วนะฮะทีนี้ถามว่ามันจะเข้ามาทดแทนมนุษย์
ครับ
การทำงานของเราได้แค่ไหนยังไง ต้องยอมรับว่า เข้ามาแน่ๆนะฮะแต่อย่าลืมว่าถ้าผมกลับย้อนกลับไปที่ความเป็นมนุษย์เนี่ย เวลาเราคิดและเราใช้สติปัญญาเนี่ยมันประกอบไปด้วย2ส่วนเนาะ
ครับ
ส่วนที่1เราใช้หลักเหตุและผล นะฮะมีสิ่งนี้จึงเกิดสิ่งนั้นอะไรเงี้ยคือทุกอย่างบวกลบคูณหารไปตาม หลัก ลอจิกของมันตรรกะของมันนะครับ
ครับ
แต่ในความเป็นมนุษย์มันไม่ได้มีแค่หลักเหตุผลอยู่ซีกเดียวนะ
อา
มันมีอีกซีกหนึ่งที่เป็นเราใช้จินตนาการ
ครับ
หรือว่าศัพท์ใหม่เราจะว่าเรามโนเอาก็ได้นะ แต่นั่นแหละมันคือความสร้างสรรค์
<laughs> ครับ
นะฮะ ก็หมายความว่า AI เนี่ยทำหน้าที่ได้เฉพาะมุมที่เป็นตรรกะเพราะว่าเขามาจากคอมพิวเตอร์เขามาจากคณิตศาสตร์ เขามาจากการบวกลบคูณหาร1บวก1เป็น2เขาคิดตามหลักแบบนี้นะฮะ
ครับ
นั่นหมายความว่าอะไรที่นอกไปจาก0 1นอกไปจาก logic ที่ตั้งตามคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย AI ทำไม่ได้หรอก เพราะมนุษย์ต้องเป็นคนใส่เข้าไป
เหมือนเราใส่แบบใส่
นะฮะ
prompt ใส่ keyword ต่างๆเพื่อให้เขาสร้างออกมาให้เรา
นั่นหมายความว่าตราบใดที่มนุษย์ยังมีสมองอีกซีกหนึ่งที่ทำหน้าที่ด้านความคิดสร้างสรรค์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็อย่าไปกลัว AI เลย
อา
เพราะสุดท้ายแล้วเรานั่นแหละเป็นคนที่จะ บอกและป้อนคำสั่งให้เขา
อ๋อนะครับก็เป็นการรวมกันของนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมที่ตั้งแต่ปี 55 นะครับตอนนี้ปี 68 ผ่านมา 13 ปีแล้วก็เห็นการ blend หรือว่าหลอมรวมกันเข้าไปมากขึ้นทุกทีนะครับ
ใช่ครับ